ยในดินแดน อาถรรพ์ ย่านต้นกล้วย เต็มไปด้วยต้นตานี มีมนต์ ใส บรรยากาศ ว่างว่าง อยู่กลางไพร ลมโยกโบกสาย ยอดไม้ ตอง บางลูลมลง ต้องหยุด เป็นเงาผุดกลางป่าพาสยอง เสียงตะนีอึงอน ชวนคนพอง เอ่ย ตะนี ร้อง กองดง ในพง ไพร นางตานีคลึกคลือ คลึกคลือระเรินนักกระโดดเล่นเต้นยึกยักเอ่ยเอ่ยนางเอ่ยกันยกใหญ่ แสนสนุกในดงตอง ดงตองขนองใจ รำไรยังหยอกเอ่ยเอ่ยนางเอ่ยหัวเราะดัง
พบกับน้องเบลจากบ้านสามโบ รับบทเป็นนางตานี ลอยน้ำผีตานี ออกอาละวาดแล้วครับ
จะกล่าวถึงนางพญาเอ๋ยตานีใหญ่ จะกล่าวถึงนางพญาเอ๋ยตานีใหญ่ นี่ที่ไกลใครไม่กล้าเอ๋ยมาโอหังนี่ที่ไกลใครไม่กล้าเอ๋ย มาโอหังเอ๋ย
โอ้โห โอ้โห
เหล่านางเหล่านางพี่นางเออคอยฟังรับสั่งเออเหล่านางพี่นางเออคอยฟังรับสั่งรีบมารีบมาพอพังเดินก้าวยอแยะรีบมารีบมาพอพังเดินก้าวยอแยะ จึงเรียกพี่พายนายเอ้ยขโมดจึงเรียกพี่พายนายเอ้ยขโมดจะกระโดดและจะกระโดดโลดต่อระหมอปลาเฮจะกระโดดและจะกระโดดโลดต่อระหมอปลาเฮ
โอ้โหดูเอวว้าวโอ้โห เฮ้ย เอ๊ะ สายเยอะๆเอ๊ะ
โว้ย
โอ้โห
อันหนูลูกแม่ ไปเลยลูกสวยๆค่ะ
โอ้โห เป็นไงครับตอนนี้แต่ละตัวเฮ้
เป็นไง ไว้ตายแล้ว สุดยอด
เชิญ
เอวไม่ดีเลยมึงอะถึงว่าไม่มีผัว
เดี๋ยวดูผีตานีตัวสุดท้ายเออ อันนี้
เออแย่ตายทั้งกลม
ผีตานีหรือผีตุ่มแม่
โอ้โห
โอ้โหเป็นไงครับความหิว
อยากเห็นชักโครกบ้างมึง
เฮ้ โอ้โห เฮ้ โอ้โห
โอ้เหนื่อยชิบหายเลย สวยๆไม่ได้แดกแปลกๆได้แดกทุกคน
ฟังเสียงร้องครับโชว์แบบการแสดงของน้องเบลจากบ้านสามอ
ขอเอ่ยอ่ะถึงที่ก่อนค่อยร้อง หยอกขยอก ขอเอ่ยสำเนา ถึงเจ้าตานี นางเป็นผี มีเผ่า ไร้คนคุกคี ไม่มีใครเข้าเพราะเกรงฤทธิ์เราทั่วลา อยู่ป่าดงไกล ในดงกล้วยที่เต็ม ไปด้วยป่ากว้าง ผู้คนสถานไม่กล้าเดินทางบรรยากาศอ้างว้างผวา เอ่ยถึงตานี ผีนั้นผู้คนสถานรินทาง สาวมอเกษตรค่ะ วันนี้มาสวยในมอเกษตรค่ะ